วันนี้วัดใกล้บ้านพี่ลูกชิ้นเขาจัดงานนะคะ ก็คือวัดศรีกุญชรหลังเลิกงานมาเนี่ยก็คือแวะก่อนเลยเพราะว่าอยากกินก๋วยเตี๋ยว ตอนที่เราเข้างานมาเป็นเวลาประมาณห้าโมงครึ่งฝนก็ยังตกปรอยๆ แต่ว่าสามารถเดินซื้อของได้สำหรับใครที่จะมาเที่ยวงานวัดศรีกุญชรช่วงนี้ก็อย่าลืมพกร่มมาด้วยนะคะ ก็จะได้บรรยากาศโรแมนติกอีกแบบนึงงานมี
งาน
สาม วันนะคะ ตั้งแต่วันที่ สามถึงห้า พฤศจิกายน ตอนแรกพวกเราตั้งใจจะกินก๋วยเตี๋ยวกันคนละชามนะคะ แต่หอยทอดมันหอมมากก็เลยสั่งเพิ่มมาอีกหนึ่งและก็เลือกได้ถูกร้านสมกับที่เราอยากกินเลยนะคะก๋วยเตี๋ยวแล้วก็หอยทอดอร่อยทั้งสองอย่าง หอยทอดเนี่ยจะเป็นแบบกรอบนอกนุ่มในตามสไตล์หอยทอดงานวัดลูกชิ้นชอบแบบนี้ที่สุด แล้วก็ซื้อไปฝากพ่อกับแม่คนละกล่องด้วยเพราะว่าเขาก็ชอบกินเหมือนกัน คืนนี้มีลิเกพรเทพพรทวี ส่วนพรุ่งนี้มีภาพยนตร์จากวินัยพิกเจอร์จังหวัดสุพรรณบุรี ส่วนวันสุดท้ายเป็นวันลอยกระทงจะมีลิเกอดิเทพฟ้ารุ่งถ้าใครสนใจก็มาจับจองที่นั่งกันได้ ตอนนี้ฝนหยุดแล้วไปเดินดูของกินกันต่อ เวลามางานวัดเราจะชอบซื้อขนมเบื้องไม่ก็ขนมถังแตกกลับบ้านนะคะ ถ้าไม่ซื้อเนี่ยเหมือนมาไม่ถึง และอีกอย่างที่พลาดไม่ได้ต้องซื้อตลอดก็คือข้าวหลาม เดินมาจนสุดทางเพื่อสำรวจร้านค้าเจอร้านก๋วยเตี๋ยวเยอะมากเลย อันนี้จะเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวสไตล์บ้านๆแล้วก็มีก๋วยเตี๋ยวไส้เนื้อด้วย ก๋วยเตี๋ยวไส้เนื้อเป็นของโปรดพี่ลูกชิ้นนะคะ เดี๋ยวมาครั้งหน้าไม่พลาดแน่นอนสำหรับคนที่มาเที่ยวงานวัดศรีกุญชรอย่าลืมเดินมาทางท้ายๆงานบ้างนะคะ มีร้านอีกเยอะมาก และที่สำคัญที่สุดถ้ามาวัดศรีกุญชรอย่าลืมเข้าไปกราบหลวงพ่อดำหลวงพ่อเผือกในโบสถ์ด้วยนะคะ เพื่อความเป็นสิริมงคล ก่อนกลับบ้านเดินผ่านร้านโตเกียวได้กลิ่นหอมนมเนยมากก็เลยซื้ออีกสามอัน เจอน้อง เอฟ ซี ของพี่เอ็มเข้ามาทักทายก็เลยชวนชิมขนมโตเกียวกันที่หน้าร้านเลย และที่ร้านเขานำเสนอให้ชิมขนมอันนี้คล้ายๆกับเนยกรอบ แต่ว่ามีความฉ่ำนมฉ่ำเนยมากกว่า ยังไม่ทันจะกินกลิ่นเนยนี่ก็คือหอมเตะจมูกมาก แนะนำเลยนะคะ ขนมเนยกรอบร้านนี้คืออร่อยมาก ถ้ามาวัดศรีกุญชรเนี่ยอย่าลืมมาชิมให้ได้ งานวัดเหลืออีกสองวันมาเที่ยวกันเยอะๆนะคะ